กลับมาพบกับรายการคู่หูคู่เฮลบาย Samitivej ศรีนครินทร์กันต่อนะคะ เมื่อช่วงที่แล้วเราก็ได้ฟังเรื่องราวเบื้องต้นเกี่ยวกับอาการต่างๆของโรคมะเร็งเต้านมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้ฝนก็เลยอยากจะมาถามคุณหมอให้ลงลึกไปอีกว่าเจ้ามะเร็งเต้านมอะค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นแล้วเนี่ยแล้วคนในครอบครัวค่ะจะมีโอกาสเป็นได้หรือเปล่าคะคือสามารถตกทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้หรือเปล่าคะคุณหมอ
ค่ะสำหรับมะเร็งเต้านมเนี่ยก็จากการศึกษาจำนวนมากนะคะเขาก็พบว่ามันถ่ายทอดกันทางยีนนะคะ
อืม
ซึ่งยีนเนี้ยก็คือเป็นยีนของมะเร็งเต้านมเลยค่ะเขาเรียกว่า breast cancer gene นะคะ
อืม
แล้วก็เขาจะมีการอย่างเช่นที่เขาทำสถิติมานะคะก็คือพบว่าถ้าสมมุติว่าคุณแม่หรือพี่สาวน้องสาวของเราเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือเยอะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณแม่พี่สาวน้องสาวอันนี้ซึ่งถือว่าเป็นญาติสายตรงนะคะเป็นมะเร็งเต้านมถึงสองข้างนะคะ
อ๋อ
โอกาสที่เราจะเป็นมะเร็งเต้านมก็ยิ่งเยอะขึ้นไปอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือสามารถเกิดกับคุณผู้ชายก็ได้ใช่ไหมคะไอโอกาสตรงนี้
ค่ะแต่ว่าอันนี้เขาเป็นการศึกษาที่ทำในผู้หญิงเป็นหลักนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะแต่ถ้าเกิดในในรุ่นคุณย่าคุณยายเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยถามว่าเราจะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมากขึ้นไหมก็ก็น่าจะมีโอกาสมากขึ้นแต่ว่าจะไม่เยอะเท่าญาติสายตรงลำดับแรกก็คือคุณแม่พี่สาวน้องสาวอะค่ะ
อืม ค่ะแล้วที่คุณหมอพูดถึงเรื่อง gene testing อะค่ะอันนี้มันคืออะไรอะคะคุณหมอ
พอดีเลยจะฝน เคสซี่ได้ส่งทีมงานไปสอบถามคุณหมอให้แล้วนะคะแพทย์หญิงกิ่งการเกียรติวิริยกุลอายุรแพทย์ศูนย์สุขภาพเรียบร้อยแล้วนะคะเรื่อง gene testing แต่ว่า gene testing คืออะไรเดี๋ยวต้องไปฟังกันค่ะ
ค่ะ ยีน testing นะคะก็คือการตรวจทางพันธุกรรมนะคะ ยีนหรือพันธุกรรมเนี่ยก็คือสิ่งที่ได้เราได้รับตกทอดมาจากบรรพบุรุษนะคะ ผ่านมาทางคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของเรานะคะ มาอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยแหละค่ะ คือตัวยีนเนี่ยจะมีหน้าที่สร้างลักษณะที่ปรากฏออกมาของทางร่างกายนะคะ แล้วก็ยังสร้างสารที่ช่วยควบคุมการทำงานต่างๆของร่างกายด้วยค่ะ จุดประสงค์ของการตรวจยีน testing นะคะ ก็เพื่อที่เราจะได้ค้นหาความเสี่ยงของการเกิดโรคในอนาคต ว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคมากกว่าคนอื่นทั่วไปยังไงได้บ้าง เพื่อที่เราจะได้วางแผนดูแลตัวเอง แล้วก็ป้องกันการเกิดโรคค่ะ สำหรับมะเร็งเต้านมนะคะ ก็เป็นโรคที่มีปัจจัยทางด้านทั้งทางด้านพันธุกรรม แล้วก็ทางด้านสิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปทั้งสองอย่าง คนที่จะได้ประโยชน์จากการตรวจยีน testing นะคะ ก็คือคนที่สงสัยว่าจะมีพันธุกรรมผิดปกติในการก่อเกิดมะเร็งเต้านมในครอบครัวนะคะ ก็อย่างเช่นว่ามีคนหลายคนในครอบครัวนะคะ เป็นมะเร็งเต้านม หรือมีคนเป็นมะเร็งเต้านมตั้งแต่อายุยังน้อย มีผู้ชายเป็นมะเร็งเต้านมในครอบครัว หรือคนที่คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นเต้ามะเร็งเต้านมนั้น คุณหมอพบว่ามียีนที่ผิดปกติอยู่ค่ะ สำหรับการตรวจยีน testing นะคะ หรือการตรวจทางพันธุกรรมเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่คิดนะคะ วิธีการส่งตรวจก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแต่เก็บสารตัวอย่างจากร่างกายนะคะ เช่นอย่างที่โรงพยาบาลของเราก็เพียงแต่เก็บน้ำลายเท่านั้นค่ะ ก็สามารถส่งตรวจรหัสทางพันธุกรรมได้แล้วค่ะ สามารถส่งตรวจได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะฝนสำหรับคำตอบเรื่อง gene testing ที่เคสซี่ได้ส่งทีมงานไปถามคุณหมอมา
อืมก็เยี่ยมยอดมากเลยค่ะคราวนี้นะคะคุณหมอคะฝนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการตรวจสอบมะเร็งเต้านมด้วยตนเองอะค่ะว่าจะช่วยให้เราทราบว่าเราเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมได้จริงหรือไม่คะแล้วก็มีวิธีการตรวจสอบอย่างไรบ้างคะตรงนี้
ค่ะ คือเวลาที่ อ่า เราจะแนะนำให้ผู้หญิงเราตรวจมะเร็งเต้านมนะคะ ก็คือเราจะต้องตรวจเต้านมด้วยตนเองเป็นก่อนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะแนะนำให้ตรวจเต้านมด้วยตนเองทุกคนในผู้หญิงอะนะคะ หลังประจำเดือนหมดประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ก็ให้ตรวจทุกเดือนเดือนละครั้งนะคะ
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นถ้าเกิดว่าตรวจแล้วเกิดเจอเหมือนคลำเจอก้อนอะไรสงสัยเนี่ย ก็ต้องรีบไปให้แพทย์ตรวจนะคะ แต่ถ้าผู้หญิงที่อายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะแนะนำให้ตรวจด้วยแพทย์ด้วยปีละครั้งนะคะ คือให้แพทย์คลำเต้านมให้ปีละหนึ่งครั้งนะคะ ร่วมกับการทำเอ็กซเรย์เต้านมคือแมมโมแกรมนะคะ ซึ่งอันนี้จะช่วยให้เราสามารถตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมได้ดีขึ้น แล้วก็เจอตั้งแต่ระยะที่แบบก้อนยังเล็กๆอะค่ะ ซึ่งจะสามารถรักษาได้
อืม
อ่า ได้ผลดีมากอะค่ะ
แล้ววิธีการตรวจนี่คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราตรวจเองที่บ้านนะคะอย่างที่เขาบอกว่าตรวจช่วงเหมือนกับเราอาบน้ำ
ค่ะหลังอาบ
มันจะง่ายสุดใช่ไหม
หลังอาบน้ำก็ได้ หรือว่าท่าที่ตรวจง่ายๆก็คือท่านอนก็ได้ค่ะ
อืม
นอนแล้วก็คลำนะคะ เอามือกดมือคลำเอานะคะ อืม
เอ๊ะคุณหมอคะแคสซี่มีอีกคำถามหนึ่งค่ะอย่างเช่นผู้หญิงที่ทำศัลยกรรมหน้าอกมานะคะเอ่อในกลุ่มตรงนี้เนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมมากกว่าปกติด้วยหรือเปล่าคะ
อืม คือจากข้อมูลเนี่ยยังไม่ทราบว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าการทำศัลยกรรมเต้านมอย่างเช่นใส่พวกซิลิโคนอะไรเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้การตรวจเต้านมยากขึ้นค่ะ
ค่ะ อ๋อคือทำให้ยากขึ้นเราอาจจะทำเองไม่ได้ต้องมาพบคุณหมอ
อืม ค่ะใช่ค่ะ จะทำให้การตรวจเต้านมด้วยการคลำเนี่ยยากขึ้นด้วยค่ะ
อืมโอเคค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะเคสซี่ก็ยังมีแนวทางการรักษาเจ้าโรคมะเร็งเต้านมนี้ด้วยค่ะโดยนายแพทย์เอกพงศ์สุวัสดิ์วิริยพงศ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมทั่วไปจะมาตอบถึงข้อข้องใจและแนวทางการรักษามะเร็งเต้านมนะคะเดี๋ยวเราลองไปฟังกันค่ะ